สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเจริญการงานของคุณก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูโคจรไปอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวที่เจริญพันธุที่โคจรเป็นมหาอุด และยังโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธเจริญปุตตะและเจริญการเงินและดาวมฤตยูด้วยค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน งานต่างๆที่คุณเสนอไปจะได้รับการตอบรับ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานค่ะ และมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เจ้านายจะเข้ามาสนับสนุนให้โอกาสที่ดีในเรื่องการงานกับคุณด้วยค่ะ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานอย่างมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าดาวอังคารที่โคจรไปอยู่ในภพกัมมะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะต้องมีความขยัน มีความอดทน มีความบากบั่น มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานอย่างมากนะคะ และสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระวังในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็คือ ให้ระวังการสื่อสารการเจรจา ระวังการใช้คำพูดกับคนรอบๆตัวค่ะ จะต้องใช้คำที่เหมาะสมไม่ฟังดูก้าวร้าวหรือว่าใส่อารมณ์นะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจริญของคุณโคจรไปเป็นมหาอุดอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะค่ะ ส่งผลให้คุณจะมีรายได้การเงินจากการลงทุน หรือว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดค่ะ หรือว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนำโชคดีหรือว่ามีช่องทางการหารายได้มาให้กับคุณค่ะ แต่ว่าดาวพุธเจริญการเงินของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจริญการงาน ดาวอาทิตย์เจริญพันธุและดาวมฤตยูค่ะ ส่งผลให้รายได้การเงินของคุณนะคะ อาจจะต้องถูกใช้ไปในเรื่องของการเคลียร์หนี้สินเก่าๆ หรือใช้ไปในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถยนต์ค่ะ และสำหรับในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณโคจรไปอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานค่ะ ส่งผลให้สำหรับคนที่ยังโสดนะคะ มีเกณฑ์จะพบรักจากในที่ทำงานค่ะ หรือว่าพบรักกันจากการติดต่อผ่านกันทางเรื่องงานนะคะ แต่ดาวพุธเจริญปุตตะเรื่องที่เกี่ยวกับความรักไปโคจรอยู่ในภพวินาศ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภที่เกิดขึ้นช่วงนี้ไม่ควรเปิดเผยให้ใครรู้มากนักนะคะ เพราะอาจจะทำให้มีปัญหาจุกจิกใจตามมาได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเอาใจใส่กันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่คุณก็จะต้องไม่ไปทุ่มเทให้กับคนรักจนมากเกินไปนะคะ และสัปดาห์นี้ให้ระวังการถูกเอาเปรียบจากคนรักในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ